มะม่วงใหญ่มะขามอันนี้คือมะขามหวานนะจะกินโอ้ยเป็นคนเป็นคนธาตุหนักก่ทุกคนเดี๋ยวว่าอย่าอย่างนี้ต้องกินมะขามช่วย โอ oh ้ยคนคุยโทรศัพท์ก็คุยด้วยกันด้วยว่าจะเอาข้าวเหนียวร้อนๆมากินกับมาขามแต่กินข้าวไปแล้วข้าวข้าวข้าผัดปูมาจากร้านอาหารก็เลยไม่ได้กินโชว์เนัะกันนะ ไม่มีกับข้าวค่ะวันนี้ไม่ได้ทำเรากินมาขามเร่นให้มันเข้าห้องน้ำ <c oughs> ไม่ค่อยเข้า

Um, yeah, you know, I gotta talk to them, but I, I do want to talk to him But I want to see what you know the guy that, that I, this company that uh, it's another company, but they'll make it. It's an ITF uh, four certification. Which I, doesn't mean anything to me right now. I haven't looked it up what that means, but it would be ITF certified. But, uh, but it's an ITF four. I don't know what the what the, the number of destinations. ไปดูก็อี้สิหนูเผิ่อๆเม่าม่วงกินไปบ้างแล้วนะคะทุกคนก็เลยอยากกินมะขาม รลดเรื่อต่งเยอะ s okay. <S คนคุยตัวสัตว์ก็คุยด้วยค่ะด้อคนอยากกินมะขามก็อยากรอไม่ไหว right. yeah. กินไหมมะขามมะขามเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษแทเมอรี่แทนมอรีแทนมรี่ใช่เหรอ,อ ิ้งกับข้าวเหนียวร้อนๆมะขาม <Yeah. S 1> บ่ายข้าว <laughs> สมัยเป็นเด็กอร่อยล้วค่ะ no. well, then, ไปดูเก้าอี้สิหนู <It> s <S ไปดูเลย so สี่ตัวไปดูอยู่ในห้องเลยคือไหมบอกข่าว Which one? e ปบไดดูมะม่วงมาค่ะทุกคนดกดกดอกมหมตรงอ่าตรงพี่แต่ถ้าติดมดกินไม่ไหวไม่ไหว is their staff doesn't know how to waitress and the cook doesn't know how to cook. <laughs> so there you go. We've been there probably three times and I, I can't say it's one of the times it was, you know, it would, it would be me ซื้อมาก็ไม่มีใครกินหรอกกันทุกคนมลแต่นยนริซ่าท yeah, ุกน they, คนเดย and, you know, I mean, ลูกก็ and, and, you know, ถ้าไม่ปอกให้กินก็ไม่กินมะม่วงูก่อกให้กินก็ไ f เดี๋ยวไคุยโทรศัตร์จะไปก่อนด้วยกันเดิอจะกินตัว